สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนคิดมากเนี่ยกับคนคิดเป็นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จะเล่าให้ฟังนะสำหรับคนที่ไม่เห็นประโยชน์ของการเจริญสติภาวนานะหรือว่าคนที่พยายามนะจะใช้ความคิดไปในการศึกษาเล่าเรียนนะแต่ว่าหลงลืมไปว่าการศึกษาเล่าเรียนในยุคสมัยปัจจุบันที่ใช้การพัฒนาสมองมากๆเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องของจิตใจจริงๆว่ามันทำงานอย่างไร แยกแยะไม่ออกระหว่างคิดมากกับคิดเป็นเนี่ย แล้วก็รู้จักบริหารจัดการนะไม่ให้เป็นคนคิดมากแต่เป็นคนที่คิดเป็นเนี่ย นะอย่างไรเนี่ยมันจะนำโทษมาให้นะครับวันนี้จะมาชวนคุยกัน คือคนที่คิดมากเนี่ยนะใน ศาสนาเนี่ยนะศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าฟุ้งซ่านคนคิดมากเนี่ยคือคนฟุ้งซ่าน ส่วนคนคิดเป็นเนี่ยคือคนมีปัญญานะเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยมันจะมีปัญญาในส่วนของการเห็นซึ่งเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิกับปัญญาในส่วนของการคิดก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เพราะฉะนั้นคนที่คิดมากกับคนที่คิดเป็นเนี่ยแตกต่างกันนะฮะเพราะว่าคิดมากฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นอกุศลเป็นโทษ นะส่วนคนที่คิดเป็นเนี่ยปัญญาอันนี้เป็นกุศลมีประโยชน์นะครับ แตกต่างอย่างไรนะครับ คนที่คิดมากเนี่ย จะนอนไม่ค่อยหลับ นะคนคิดมากฟุ้งซ่านมากๆเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับ นะจะเกิดความทุกข์ความวิตกกังวลความเครียดนอนไม่หลับ ซึ่งต่างจากคนที่คิดเป็นจะนอนหลับได้ง่ายกว่าคือร่างกายเหนื่อยแล้วก็นอนหลับละส่วนคนคิดมากเนี่ยร่างกายเหนื่อยก็นอนไม่หลับ เพราะหนักอกหนักใจนะส่วนคนที่คิดเป็นเนี่ยจะนอนหลับได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นปัญญารู้ว่าถึงเวลาหลับนอนแล้วก็ปล่อยวางเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่คือความแตกต่าง คนที่คิดมากเนี่ยนะครับมักจะปวดหัว เพราะมันคิดไปคิดมาเนี่ยมันทำงานหนักเกินไปเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์อะนะที่ใช้งานเยอะเกินไปมัน overheat มันร้อน ก็เกิดอาการปวดหัวความดันขึ้นอย่างเงี้ย ส่วนคนที่คิดเป็นเนี่ยจะไม่ปวดหัวถึงแม้จะใช้ ความคิดในการทำการงานนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีสติมีปัญญาคอยกำกับอยู่นะก็จะคอยเบรกนะคอยคิดพิจารณาไต่ตองแล้วก็ปล่อยวางเป็นมันก็จะไม่ปวดหัวหรือถ้าปวดหัวมันก็น้อยกว่านะคนที่คิดมากฟุ้งซ่านนั่นเองนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอกุศลกับกุศลแตกต่างกันอย่างนี้นะ อกุศลเนี่ยมันจะเป็นโทษทำให้เกิดทุกข์กุศลเนี่ยนะจะทำให้ จิตเนี่ยเขาเรียกว่าเบิกบานปล่อยวางได้แล้วก็มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นความต่างระหว่าง คิดมากกับคิดเป็น นะคิดมากคือความฟุ้งซ่านคิดมากๆแล้วปวดหัว นะถ้าเกิดคิดเป็นเนี่ยมันไม่ปวดหัวเพราะมันจะแก้ไขปัญหาได้นั่นเองนะ ส่วนคนคิดมากนะก็จะเรียกว่าไม่ปล่อยวาง เพราะว่าถ้ามันปล่อยวางก็ไม่ออกมาคิดวกไปวนมา ส่วนใหญ่คนคิดมากเนี่ยไม่ปล่อยวางนะหรือว่าถ้าจะปล่อยวางได้ก็ช้ามากเลยเพราะมันคิดวกไปวนมาวนเวียนอะนะทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือปวดหัวนอนไม่หลับวิตกกังวลเครียด นะแล้วก็นำไปสู่การนอนไม่หลับเจ็บไข้ได้ป่วยภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลงเนี่ยเป็นต้น ส่วนคนที่คิดเป็นเนี่ยเนื่องจากเป็นปัญญานะก็จะทำให้ปล่อยวางได้เร็ว ทำความรู้ความเข้าใจของเหตุปัจจัยนะได้เร็ว เมื่อรู้เข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆได้เร็วก็ยอมรับสิ่งต่างๆด้วยความรู้ของปัญญานะได้ง่ายขึ้นนะก็จะปล่อยวางได้ดีขึ้นนั่นเองนะอันนี้คือความแตกต่างนะของคนที่คิดมากกับคนที่คิดเป็นเห็นไหมครับถ้าคนคิดมากเป็นอกุศลยิ่งคิดมากยิ่งปวดหัวยิ่งคิดมากยิ่งนอนไม่หลับยิ่งทำร้ายตนเองเป็นอกุศลเกิดเป็นโทษเป็นทุกข์และเกิดคิดเป็นเป็นปัญญานะยิ่งคิดเป็นเนี่ยก็นอนหลับได้ง่ายคิดเป็นนะครับก็ไม่ปวดหัวนะแล้วก็ปล่อยวางได้เร็วก็ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยมันดีกว่าคนที่คิดมากนะลักษณะของสีหน้าสีตานะครับอะไรต่างๆก็จะดีกว่านะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่า อยู่ใกล้คนใกล้ตัวก็อารมณ์ดีกว่านะครับสุขภาพจิตดีกว่านั่นเองนะนี่คือความแตกต่างนะครับลองไปศึกษาดูจิตใจตัวเองว่าเราเป็นคนคิดมากหรือเป็นคนคิดเป็น เพราะเกิดคิดมากไม่ดีนะต้องทำสมาธิถ้าเกิดคิดเป็นเนี่ยดีนะเป็นคนที่มีปัญญานั่นเองซึ่งแตกต่างกันนะครับไปแยกแยะดูนะครับเล่าไว้เป็นข้อคิดในชีวิตนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ